ทดสอบทดสอบโอ้เสียงดี <coughs> เดี๋ยวตั้ง แป๊บหนึ่งนะ <coughs> ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม <coughs> เนาะ เนาะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ <laughs> ครูบาชายก็เทศซะดุเดือดมากเลยนะ เราเราก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเนาะ อ่า ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครูบา พูดไปเรื่อยๆนะ เออ ถ้าจะเอา เนื้อเนื้อก็ครูบาชายครูบาทุยไม่ชีเจิ้นไปงั้นนะพระอาจารย์แดงเนาะ เออครูบาปูเนาะครูบาก็ เหมือนเป็นเอ่อ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ <laughs> นักกีฬาตัวสำรอง <laughs> เออ เอาวันนี้ก็เป็นวันโกน วันโกนวันปลงผมของเอ่อ เอ่อ พระเราเนาะแม่ชีด้วยเนาะ อ่า อีกวันสองวันก็เข้าพรรษาเนาะ อ่าเข้าพรรษาปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ อ่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา อ่า <coughs> ครูบาก็ เข้าปีที่เก้าย่างฝนที่สิบนะอ่า ย่างฝนที่สิบของปีนี้เนาะ อ่า ขึ้นมาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ เข้าปีที่เจ็ดแล้วเนาะ อ่า ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เนาะมาอยู่คนแรกเนาะ <laughs> มาอยู่คนแรก ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เนาะอ่า อืม <coughs> อืม แต่ก่อน <coughs> ไม่มีใคร เนาะเราก็ อาศัย ตัวเอง พึ่งตัวเอง เนาะ อยู่กับธรรมชาติ มันเฝ้าดูจิตเฝ้าดูอารมณ์ตัวเองเนาะ อืม เห็นความกลัวเนาะเห็นความเห็นอารมณ์ ความพอใจไม่พอใจเนาะอ่า เห็นเพื่อนตอน เห็นเพื่อนมาบวช รูปสองรูปแต่ก่อนเนี่ยโอ้ดีใจเนาะเรา เห็นพระมาบวชเราดีใจดีใจมาก <coughs> เราจะได้มีเพื่อนไง มีเพื่อนมาอยู่ด้วย เนาะปีแรกๆตื่นเต้น อืม ถ้าเป็นทางโลกเราก็มีน้องอย่างนี้เนาะแต่ทุกวันนี้โอ้น้องน่าจะ หลายร้อย เจ็ดแปดร้อยแล้วมั้งรวมทั้งแม่ชีด้วยเนาะ เยอะ จำหน้าจำชื่อไม่ได้หรอกอืม นอกจากคนที่เคยคุยกันคน อยู่ก่อนๆมารุ่น รุ่นต้นๆยุคต้นๆอย่างเงี้ย ก็พอจะนึกชื่อได้อยู่นะไม่กี่คนหรอก <laughs> ไม่เอ่ยชื่อหรอกเดี๋ยว <laughs> เพื่อนเขาจะน้อยใจเนาะ <laughs> เอาเป็นว่ารู้จัก เราอยู่กันแบบพี่น้องนะอยู่นี่เนาะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อืม <coughs> มันก็ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ คนมันมาอยู่ส่วนมากเนาะ อ่า มันเป็นสถานที่คัดกรองฝึกอย่างดีนะที่นี่เนาะ อ่า เรื่องบททดสอบหลายๆอย่างเนาะ อ่า มัน เอ่อก็เหมือน เอ่อ บททดสอบ ว่า เราจะทนกับ สิ่งเร้าภายนอก ที่เราเห็นกระทบแต่ละวันเนาะ ให้กลับมาดูใจตัวเองนั่นแหละ <coughs> เริ่มไปต่อไม่เป็นแล้วทีนี้ <laughs> เดี๋ยวจิบน้ำแป๊บหนึ่งเนาะ <coughs> อืม แต่ก่อนเราอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อน อืม ถามว่ามันเกิดความกลัวไม่กลัว อ่า บางทีก็เกือบจิตหลอนบ้าไปก็มี อ่า <coughs> นอนอยู่ก็คิดดูนอนอยู่บนเขา อ่า ไม่มีเพื่อนค่ำมาอย่างเงี้ย เงียบ ฟังเวงน่ากลัว อืม <coughs> เข้าขึ้นมาปีแรกๆช่วงเข้าพรรษาเงี้ยแหละ หลวงตาก็ เอามาอยู่ขึ้นมาอยู่ หลวงตาก็อยู่เป็นเพื่อนแค่ สามวัน ที่เหลือท่านก็ลงไปวัดห้วยหลวง ครูบา ก็นอนอยู่กุฏิ หลวงตาข้างบนอ่ะตอนนั้นยังไม่สร้างใหม่เนาะเป็นเป็นกุฏิไม้อยู่เนาะ เชื่อไหมครูบาประตูรั้วกุฏิหลวงตาน่ะ มันมีทางเข้าออกสามทางเนาะ ครูบาไปไล่ปิดกุญแจหมดทุกอันเลยนะ <laughs> แม้ขนาดหมายังเข้าไม่ได้ก็คิดดู <laughs> เออ มันจะขนาดไหนเอา ไปดูได้รั้วที่ กุฏิหลวงตากุฏิเก่าอ่ะหมาหมายังรอดเข้ายากนะอย่าว่าแต่คนเลยนะ ประตูสามทางนี่ครูบาไล่ล็อกกุญแจหมดเลยนะ ไม่ให้เข้าเลย คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเลยเนาะ อืมจริงๆขนาดนั้นเลย <coughs> อืม ตอนกลางคืนคืนแรกเลยเปิดไฟนอนทั้งคืนเลย อืม มันมีแต่ความคิด เหมือนว่ามีคนมายืนแอบดูอยู่ข้างรั้วนะ <laughs> คิดดูมันจะคิดความคิดมันหลอนขนาดไหนเอา มันคิด มันไปนู่นนึกว่ามีคนยืนมองอยู่ข้างรั้ว อ่าข้างนอกรั้ว เพราะว่าเราเปิดไฟข้างในมันจะสว่างไหมข้างนอกมันจะมืดไง อ่านู่นมันปรุงไปนู่นน่ะ <laughs> คิดดูมันจะกลัวขนาดไหนต้องเปิดไฟนอนทั้งคืนน่ะ ถึงจะนอนได้เนาะ <coughs> ทุกวันนี้มันก็ อยู่สบายอยู่ง่ายเนาะมีเพื่อน มาอยู่เยอะ ก็พูดหลายรอบแล้วแหละเนาะ แต่ก่อนครูบาลบกับอารมณ์ข้างนอก <laughs> พวกเราตัวนี้ก็เหมือนลบ ทั้งข้างนอกข้างในเนาะ <laughs> เพื่อนหมู่คณะ บางมันก็มีมั่งเนาะ อารมณ์ที่มันกระทบกันเนาะบางทีมันก็ไม่ได้ใช้คำพูดหรอก แค่ความรู้สึกตัวเองมันปรุงขึ้นแค่นั้นแหละว่าเขาไม่พอใจเราเนาะใครเป็นไหม อยู่ดีๆก็เออ ไอ้คนนี้มันว่าให้กูไอ้คนนั้นมันไม่ชอบหน้ากู ไอ้คนนั้นไปพูดเรื่องกูอย่างเงี้ย นั่นแหละความคิดสมองมันมันเริ่มเขาเรียกอะไร เริ่มคำนวณแล้วอันไหนถูกอันไหนผิดนั่นแหละเหตุผลของมันเนาะ อืมแต่เรากลับไม่ดูกันไง ถ้าเราไม่มีสติไปดูมันเราก็จะไปเชื่อมัน จริงไหมก็จะไปตามมัน ก็จะไปตัดสินเขาแล้วว่าเออใช่ ไอ้คนนี้มันเกลียดกูเออมันไม่ชอบกูอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้ทุกวันนะอันนี้เรื่องพูดเรื่องครูบาเนาะ เออมันชอบคิดว่าคนอื่นอ่ะ เกลียดเราไม่ชอบกูอะไรอย่างเงี้ย อ่าเข้าใจไหม ขนาดบางทีนั่งฉันข้าวอยู่ก็ ยังคิดว่าเขาไม่พอใจตัวเองก็มี บางวันไม่กินข้าวเลยอุ้มบาตรเดินกลับกุฏิเลย เอาจริงๆไม่กินข้าวก็ว่าอะไรอารมณ์มันพาไปไง วันนั้นไม่ให้มันกินเลย อืมสมน้ำหน้ามัน <laughs> สมน้ำหน้าตัวเอง เออเคยเป็นไหม เราเป็นบ่อยนะ เป็นแบบนี้นะสมัยก่อนๆนะ ไปบิณฑบาตมาแล้วก็ เท อาหารออก แล้วก็เทน้ำใส่บาตรล้างล้าง เก็บบาตรกลับกุฏิเลย นู่นแหละ ตอนเย็น ค่อยรู้สึกตัวโอ้โง่ <laughs> ไม่ได้กินข้าว <laughs> มีนะ เออ บางทีก็ มันไม่ใช่ว่าอยากอดอาหารนะ แต่มัน มันไม่อยาก อยู่ใกล้อ่ะคนอ่ะ เออ บางที สามวัน ก็มีห้าวันก็มี อืม จนหลวงตาบอกให้ลงมาบิณฑบาต เป็นเพื่อนกันเพราะว่ามันไม่ค่อยมีพระ ไอ้เราก็อยากอยู่คนเดียวเนาะช่วง อ่าปี สองปีแรกเนาะ พวกช่วงพรรษาสองพรรษาก่อนเนาะอืม ช่วงนั้นเราก็อารมณ์มันก็แปรปรวนอยู่เนาะอืมมันก็ยังสับสนอยู่ แรกๆเราก็มันก็มีความคิดอยู่ว่าเออกูมาบวชทำไมวะตอนอยากบวชก็อยากมาเนาะ พอบวชไปสักพักมันก็เริ่มถามตัวเองแล้วกูมาบวชทำไม <laughs> บวชทำไม <laughs> มันเป็นซะอย่างนั้นเนาะ แต่เราก็ผ่านมาได้เนาะ อืม มันเป็น เอ่อ เราไม่ ได้หาครูบาอาจารย์ที่อื่นหรอกเราเราเรียนรู้อยู่สิ่งรอบตัวเรานี่แหละครูบาอาจารย์ อาจารย์ ที่ดีที่สุดของเราคือตัวเราเองนี่แหละเนาะ ส่วนเรื่องภายนอกบุคคล สิ่งของสิ่งอื่นอย่างเงี้ย มันเป็นการให้เราเรียนรู้ แต่การฝึกตัวเองจริงๆคือตัวเรานี่แหละเนาะ ว่าเราจะทน ทนได้ไหม กับอารมณ์ที่มันบีบคั้นที่อยู่ภายในเราเนาะ <coughs> คือความอดทนหรือว่าขันตินี่แหละถือว่าเป็นเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับครูบานะ ครูบาใช้ขันตินะอดทน อดทน และรอคอยเนาะ นั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็เฝ้าบอกตัวเองไปอย่างนี้เนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป จริงไหม เออคงไม่มีอะไรหยุดอยู่กับที่หรอกมั้ง <laughs> ก็ลองกั้นหายใจสักห้านาทีดู <coughs> เหมือนกัน <coughs> มีคำถามไหม <laughs> กำลังนึกอยู่ <laughs>
ไอ เอ้ถามว่าแต่ก่อนที่ครูบาสิมาบวชนี่ครูบาแบบบ่ค่อยบ่ค่อยแบบมีปฏิสัมพันธ์แบบว่าที่ว่าบ่ค่อยแบบอยู่กับไผบ่ได้จั่งซี้แม่นบ่
แต่ก่อนก็เราก็มีสังคมนะ อ่า สังคมอยู่กับเพื่อน ก็เพื่อกินเพื่อนเที่ยวด้วยกันนี่แหละ แต่พอเรา เลิกกินเหล้าเลิกบุหรี่เลิกการพนันทุกอย่าง เหมือนไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะเพื่อนก็ไม่ค่อยมาหาแล้ว เราก็เริ่มอยู่คนเดียวแล้วทีนี้ เราชอบ หันหันมาทางธรรมะแล้ว เห็นหนังสือธรรมะที่ไหนเราจะเก็บมาหมดนะยิ่งไปทำบุญสังฆทานวัดนั้นวัดนี้นะแต่ก่อนโอ้ขนาดอยู่ไกลๆก็ยัง นั่งรถไปเนาะ ไปเช่าพระก็มี เช่าเหรียญ แต่ว่าเห็นหนังสือธรรมะนี่เก็บมาหมดน่าจะประมาณสองสามลังเลย จนเพื่อนมันบอกว่า มึงเก็บเอามึงเก็บอะไรไปนักหนาไอ้หนังสือนะมึงอ่านไหมถ้าไม่อ่านมึงบาปนะเอา กูเอาไปกูก็บาปเลย <laughs> กูเอาไปแจกคนอื่นไม่ได้เลย <laughs> เออเราชอบเก็บก็อ่านอ่านมั่งไม่อ่านมั่งเนาะ อืมแต่ก็ไม่ได้อ่านทุกเล่มประมาณเป็นร้อยเล่มมั้งเก็บมาเนาะ พวกหนังสือธรรมะที่เขาทำหนังสือเป็นทำทานแต่ก่อนเนาะ เอ่อเมื่อ เอ่อสิบกว่าปีที่แล้ว อืมครูบาก็เคยทำหนังสือ เกี่ยวกับธรรมะ แจกอยู่เนาะเออเพราะว่าเขาก็ว่าแก้อะไรนะ ปัญหาเรื่องชีวิตอะไรพวกนี้นี่แหละเนาะ เออไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะเราก็ทำทำตามที่เขาเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรขนาดนี้เนาะ แต่ก่อนเราก็เชื่อเรื่องเอ่อปีชงเดือนชงอันนี้นะ เอ่อเบญจวงศ์เพศอย่างนี้เออ นั่นแหละ <coughs> นู่นไปแก้ปีชงที่วัดอะไรไม่รู้แถว ไอ้ฉะเชิงเทราอ่ะเคยไปนะ แก้ปีชงอะไรเนี่ย
เอ้ว่าที่มีโห
เออที่มีพญานาคสองตัวใหญ่
แล้วก็มีโหที่ว่าให้เราอั่นไปที่
แม่นบ่ค่ะ
ๆเออใช่นั่นแหละ <laughs> ก็ไปมาแล้วนั่นน่ะ เออ แล้วก็ไปนอนโลงศพแล้วก็ไปเอาอะไรผ้าขาวมัดตาสังเอาไปทำแล้วต่อชะตาอย่างเงี้ย อืม มัน ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ไม่ได้หรอกแต่มันทำมันช่วยให้เราสบายใจขึ้นแค่นั้นแหละสำหรับครูบาว่าเนาะที่ทำไปแบบนี้เนาะมันทำให้เราสบายใจขึ้น ไม่มีความวิตกกังวลเนาะเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ต่อไปอีกเนาะโดยที่ เราไม่มีความวิตกหวาดระแวงในเรื่องเอ่อ ภัยอะไรต่างๆเนาะที่มันจะมาก้ำกาย เพราะว่าจิตมันก็กลัวมันก็ย่อมหาที่พึ่งเนาะคนเรามันก็ย่อมผ่านมากันทุกคนแหละเรื่องพวกนี้เนาะ อืมมันกลัวภัยอันตรายเนาะมันก็เลยหาที่พึ่งทางใจเนาะ
แม่นค่ะ
อืม มันอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจเราก็ไปทางนั้นก่อนแหละเนาะแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เออ จะไปไหว้จอมปลวกหรือว่าไปไหว้ ปู่ตาอย่างเงี้ยเราก็ไปหมดแหละไปต้มไก่สองสามตัวแล้วก็เอาข้าวเหล้าขาวสักสองขวดอย่างเงี้ยเลย <laughs> ขากลับขากลับก็เมาทีนี้ <laughs> กินเอง <laughs> ก็ได้โต๊ะก็ได้ไก่นึ่งแหละเป็นกับแก้ม
พ่ออั่นพ่อไหว้เสร็จก็เสียตังค์เลย
<laughs> เออใช่ก็เหมือนคนจีนเขาก็ไหว้อะไรนะไหว้เจ้าอะไรแบบเดียวกันแหละเนาะแถวบ้านเรา เออมันมันเป็นแบบนั้นแหละเออ อ่า มีอะไรถามอีกไหม เออ เอาไม่ไม่ไม่ อืม <coughs> ตีลังกาถามก็ได้นะกูว่าจะได้ตีลังกาตอบด้วย <laughs> อืม
ไปไม่ไปแล้วอะ
เอาถามมา
ขอหัวเราะก่อน ค่ะหนูอยากทราบว่า เออพระอนาคามีกับ พระพุทธเจ้าค่ะต่างกันยังไงคะพระอนาคามีเป็น
โอ้ถาม <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ชั้นชั้นอนาคามีพระอนาคามีคือ
จิบน้ำก่อนแป๊บนึง มันก็ย่อมต่างกันอยู่แล้วนะคำว่าพุทธะกับ อนาคามีเนาะ
แล้วพระ
พุทธเจ้าฮะ ว่าไง
แล้วพระพระพระอนาคามีคือ มีความพิเศษยังไงคะ
อืมมันเป็นถามไปถามมาครูบาก็จะเริ่มงงแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูบาตอบก่อนนะ อ่าคำว่าพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าก็คือเป็นเจ้าแห่ง เจ้า ที่แห่งการตรัสรู้นะเออคือตรัสรู้ด้วยพระองค์เองนะแต่ว่าพระอนาคามีเป็นสาวกของพระพุทธนะคือ อ่าตรัสรู้ตามเนาะเออก็คือรู้ธรรมะตามของตามพระพุทธเจ้านั่นแหละเนาะเออ
แล้วพระอนาคามีนี่เป็นพระอรหันต์หรือยังคะ หนูไม่
<laughs> ก็เหมือน นักเรียนเตรียมทหารแหละใกล้จะเป็น เขาเรียกอะไรนายสิบบ่ ใกล้จะจบแล้ว เนาะใกล้จะถึงแล้วแหละเนาะ แต่ว่าอาจจะเหลือนิดนึงอาจจะเหลืออัตตา นิดนึงเนาะ ครูบาพูดมากไม่ได้หรอกเนาะครูบาก็ไม่ได้เป็นอนาคามีเนาะ <laughs> เดี๋ยว เอาถามเรื่องอื่นซะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนูหนูสงสัย
อืม ฮะ
หนูหนูสงสัยสสสลายตนะแปลว่าอะไรคะสลายตนะในในในปะปฏิจจสมุปบาทอะค่ะ
โอ้ เอ่อเดี๋ยวครูบาไป ค้นหาความหมายก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอบให้
คือมันสงสัยเพราะว่า หนูตอนแรกอะหนูมีความคิดว่าสลายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ
มันไอไอพวกคำภาษาพวกนี้มันไม่ยากหรอกเราไปเรียนรู้ศึกษาเอาใน ตำราหรือว่าเราค้นคว้าใน สื่อออนไลน์ก็ได้เนาะสำหรับครูบาว่าเนาะมันมัน
ก็ก็เขาไม่ให้หนูอ่านหนูก็เขาบอกให้หนูเลิกอ่านหนูก็เลิกอ่านทุกวันนี้หนูมาอยู่เนี่ยหนูไม่ได้อ่านหนังสือเลย ทั้งตัวหนึ่งจริง
<laughs> เอา ไม่อ่านก็ไม่อ่านแล้วไม่อ่านทำไมรู้ว่าสลายตนะต้องมาเออมาถามครูบา
ๆใช่ ก็คือหนูรู้หนูหนูหนูรู้มาก่อนหน้านี้แล้วไงว่ามันมีคำว่าสยสลายตนะอยู่ใน
อ๋อ
แต่ว่า
มันเป็นอ่านั่นแหละ อ่าเขาเรียกอะไร ปฏิสญุวาทครูบาก็เรียกไม่ถูกเนาะปากมันไม่ค่อยไปเนาะ
ใช่ บาทใช่ค่ะ
มันเรียกยากมากเลยสำหรับครูบาภาษาเนาะครูบาก็ไม่ได้เรียนภาษามาเยอะแยะก็พอ อ่ารู้ๆอยู่เนาะ ให้ให้พูดเป็นภาษาบ้านเราก็ มัน ก็เหมือนสิ่งกระทบภายนอกภายในเนาะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หูตาจมูกลิ้นกายใจนี่แหละนะ ถ้าจะพูดเป็นภาษาบ้านเราเนาะ
อ้าวอาจารย์แล้วผัสสะล่ะคะ
ผัสสะก็มันสิ่งสิ่งที่มากระทบนั่นแหละ
ผัสสะ
ถ้าพูดพูดแปลเป็นภาษาเนาะ สิ่งที่กระทบนั่นแหละผัสสะเนาะ
ก็คือตัวเดียวกัน
ฮะอันเดียวกัน ฮะ ผัสสะสลายตนะ สลายตนะ นอกในมันมีนอกมีในอีกนะ ถ้าไปลองไปศึกษานะ ลองไป ถามครูบาอาจารย์ที่ท่าน ศึกษามาเยอะๆครูบา ไม่ได้เรียนจบชั้น ตรีโทเอก <laughs> เพราะนักธรรมอะไรก็ไม่เรียนเนาะ ครูบาก็ศึกษาตัวเองนี่แหละเนาะ ศึกษาตัวเอง เพราะว่า เรา รู้ตัวเราดี กว่าคนอื่นเนาะ เรารู้คนอื่น ก็ยังไม่ยังไม่รู้เท่ารู้ตัวเอง อืม จริงไหม
จริงค่ะ
เพราะว่าอะไร มันก็ ยิ่งสงสัยเข้าไปอีกแหละคำถามมันไม่มีที่สิ้นสุด เนาะถ้าเราศึกษาภายในใจตัวเองอ่ะ คำตอบมันอยู่ข้างในนี่แหละ เนาะถ้าเราศึกษาภายนอกไม่มีทางหรอก มันเรียนรู้เรียนรู้ไม่จบ อืม มันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะ จะเรียนก็ได้จะศึกษาก็ได้เนาะ เพราะว่าธรรมะมันก็ มีอยู่แค่สองอย่างไม่ใช่เหรอ เออก็คือกายกับใจเนาะ กายกับใจแค่นั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้แค่อริยสัจสี่ใช่ไหม อ่า มีอะไรมั่งมีทุกข์ เออมีเหตุแห่งทุกข์เออ แล้วก็ทาง ทางเดิน แล้วก็ผลของการปฏิบัตินี่แหละทางเดินไม่ถึงการปฏิบัตินี่แหละแล้วก็ผลของการปฏิบัติก็คือ อ่า เขาเรียกอ่า โอ้ครูบาก็เรียกไม่ถูก <laughs> เนาะแล้วก็การเจริญสติฝึกสตินั่นแหละก็มีสี่อย่างอีก สติปัฏฐานสี่ ก็มีอะไรมั่งมีกาย มีเวทนามีจิตมีธรรมเนาะ เราจะเอาสติไว้ฐานไหนก่อนอ่ะ แรกๆก็เอามาอยู่กับกายนั่นแหละการฝึกสติอยู่กับกาย กายเคลื่อนไหว หรือไม่ก็เอาความรู้สึกมาอยู่กับลมหายใจ หรือใคร วิคิดวิเคราะห์เก่งก็เอาสติไปรู้ทันจิตก็คือความคิดเรานี่แหละ หรือก็เวทนาอีกตัวหนึ่งก็คือความรู้สึกนึกคิด ความพอใจไม่พอใจนี่แหละเนาะ รู้เท่าทัน ถ้าใช้ใช้คำพูดก็คือการรู้เท่าทัน รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนี่แหละ ความพอใจไม่พอใจความรู้สึกเฉยๆนี่แหละสุขทุกข์นี่แหละ ส่วนธรรมอารมณ์ก็ สิ่งที่มัน ผุดขึ้นมานั่นแหละ อืม คืออะไรอ่ะ คืออารมณ์ ที่เรียกว่าธรรมอารมณ์นั่นแหละไม่แต่อารมณ์ อารมณ์ขุ่นมัว จิตฟุ้งซ่านจิตสงบอย่างเงี้ยเราก็รู้มัน สร้างตัวรู้คือสติอะไรขึ้นมาเนาะแรกเราก็ให้ฝึกฝึกกับกายก่อนเนาะ ก็คือให้มันอยู่ ในกายเราเนี่ยแหละเนาะถ้าจะคิดก็ให้มันคิดอยู่ในกายเราเพราะนั้นท่านจะให้อะไรนะ กรรมฐาน อะไรอ่ะขนเล็บฟันหนังพิจารณาก็พิจารณาอยู่ในร่างกายเรานี่แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ส่งออกข้างนอกไง นี่การความทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ แล้วก็ อะไรอานาปานสติ อานาปานสติก็สิบหกชั้นอีก แรกๆก็ รู้ลม เข้าออกยาว เข้ายาวออกยาวนั่นแหละ แล้วก็เข้าสั้นออกสั้นใช่ไหม ภาษาธรรมะครูบาก็ไม่เก่งเนาะ อาจารย์แดงท่านจะพูดละเอียดเนาะเรื่องอานาปานสติเนาะ เคยฟังไหม นั่นแหละ อาจารย์แดงเนาะ <laughs> เออ เออ เอามีถามอีกไหม เริ่มคอแห้งแล้ว
อาจารย์คะหนูยังหนูยังไม่เข้าใจ เรื่อง ลมหยาบกับลมละเอียดอะหนูหนูหนูยังไม่รู้เลยว่าลมหยาบเป็นยังไงลมละเอียดเป็นยังไง
ลมหยาบจะไม่ได้ก็ นี่มันก็หยาบแล้ว ก็ใช้ลมแรงนั่นแหละลมหายใจอ่ะ ลมหยาบสังเกตหมามันหายใจไหม นั่นแหละลมหยาบ
มันก็เป็นแค่ช่วงตอนเวลาเราเหนื่อยใช่ไหม
ก็เออถูกช่วงเวลาเราวิ่งอย่างเงี้ยทำงานเราวิ่งอ่ะ ลมหยาบ เนาะ ถ้าลม ลมหายใจละเอียดมันจะมันจะเบามากนะเหมือนลมหายใจเต่าเนาะ <laughs> สังเกต เคยเคยได้ยินลมหายใจเต่าไหม เออมัน
อาจารย์แล้วลมลมสั้นลมยาวอย่างเงี้ยมันก็คือลมละเอียดใช่ไหมมันก็มันก็ไม่ได้หายใจแรง
ลมสั้นลมยาว มันแล้วแต่เราจะพัฒนาไปเนาะ ฝึกใหม่ๆมันก็มันก็ต้องใช้ลมหยาบก่อนเนาะ ถ้าจะไปฝึกลมละเอียดเลยมันจับลมไม่ได้ฝึกใหม่ๆก็ต้องใช้ลมหยาบก่อนลมยาวเข้ายาวออกยาวเนาะ อันดับแรก ขึ้นต้นด้วย ลมหายใจเข้ายาวลมหายใจออกยาวเนาะ นั่นแหละ <laughs> เข้าใจไหม
ก็มันก็ยังเป็นลมละเอียดอยู่ดีหายใจเข้ายาวออกยาวมันก็
เออละเอียดก็ละเอียดโอเค <laughs> จบนะ อืม มันก็เราก็ต้องรู้สัมผัสเราได้ดิใช่ไหมอันไหนหยาบอันไหนละเอียดเออเราจะไม่รู้ลมหายใจตัวเองเลยเหรอ แม่นบ่
ไม่รู้ก็
เออ